Ladies and gentlemen, today's flight time is expected to be 1 hour and 35 minutes.
บน เครื่อง ส่งรูปให้ AirDrop ครับ AirDrop ใครที่เปิด
Kindly make sure that your hand baggage is stowed safely and does not behind emergency exit.
อยู่ รูปอะไรอ่ะ
Please switch off your laptop and place it in your handbag. Ladies and gentlemen, today's flight time.
เฉียบ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PRIMKUNG เฉียบ เฉียบ168ปรบมือ โอ้โห แม่ง โอ้โห มันน่าน้อยใจเด้อไอพี่มันไม่อ่านคอมเมนต์พี่โยหล่อพี่โยน่ารักพี่โยอย่างงั้นพี่โยอย่างงี้มึงเคยชมกูบ้างไหมฮะ ใช่สิได้เขาแล้วนี่ <laughs> part นี้เนี่ย น้องโยฝากบอกมานะครับว่าพี่ part นี้กดดันส่วนตัวน้องว่า part นี้เนี่ยคลิปวิดีโออาจจะยังไม่เปี้ยงปังเท่า part ที่แล้ว เราไปดูกันนะคุณผู้ชมนะขอบคุณแล้วก็ขออนุญาตเจ้าของคลิปวิดีโอทุกท่านที่ชอบคนไหนเข้าไป follow เข้าไปติดตามผลงานกันนะครับผม Facebook IG TikTok ทุกท่านเลยขอบคุณมากนะครับผม ไป
ฟ้าฉันยิ่งกว่าดาราฉันยิ่งกว่ากากา ก็ได้แต่คอยเธอไม่หลอกกันที่บอกฉันใจดีพัทยานะเช้า
ผมไม่ได้จริงๆว่ะกับน้องพันธุ์เนี่ยผมแบบเสียทรงเลย หน้ากูโคตรเหมือนไอ้แก่โรคจิตเลย เฮ้ยแต่น้องเขาน่ารักจริงๆน่ารักแบบ เข้าใจไหม <laughs> Very good ร้านเฉียบอะ เฉียบ มาด้วยแล้วตอนนี้ ไม่กล้าเปิดครับ พอนะ กูขอเลยนะเกมผีอะพอนะกับกูนะพอแล้วแค่นั้นพอแล้วนะ แล้วผีไทยด้วยสภาพฮะ ท่านผู้ชมดูทรงหน้าผมดิหน้าผมมันเสียทรงไปหมดเลยดูดิ ว่าแล้วไง ขอจริงๆนะ ขอเลยลบให้หมดเลยคลิปพวกเนี้ย เจี๊ยบ อ้าว เดี๋ยวโอ้ยเหี้ยตุยตุยเลย เล่นตัว เหม็นเขียวขึ้นคอเลยฮะ เฉียบ เฉียบอ่ะเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ อุ้ยมันกี่โลวะ ข้างละ50เงี้ยป่ะยกไม่ขึ้น เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว โอ้โหแม่งเห็นหญิงเป็นไม่ได้ คือมันเห็นหญิงเป็นไม่ได้อ่ะมันต้องโชว์ปะวะ สี่เฉียบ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  เฉียบ เห็นหญิงเป็นไม่ได้มันต้องโชว์นะเราเป็นผู้ชาย
เมื่อครั้งนำอีนางวิ่งเว้าละจำได้ไหมเราก็ทุ่งหัวทะเลให้พี่คนวิ่งให้อีนางคนส่งพอถึง
อันนี้คือเกมอะไรอ่ะคุณผู้ชม เหมือนชักเฮ้ย เดี๋ยวโอ้โหแม่งเหยียบไม่เอาทรงเลย <laughs> อย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันชักเยอะก็ไม่ใช่มันคืออะไรวะ เฉียบต่อโกรธคือโง่โมโหคือบ้า เฮ้ย เฮ้ย ฮะ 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 อะไรวะเนี่ย ฮะ ฮะ ดีละดีแล้วครับดีละดีละมันจะได้ไม่มีเรื่องกันเนาะคนเราเนี่ยนะครับผมรู้จักยับยั้งชั่งใจนะครับผมจะได้ไม่ทะเลาะกันเนาะดีดีดีไอ้ข้างล่างนี้อะไรเนี่ย <laughs> เฉียบ เฉียบอ่ะดีแล้วดีแล้วจะได้ไม่ทะเลาะกันดีแล้วครับ อะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ อ๋ออ๋อ ฮะ ตัดไม่พูดคลิปเนี้ย <laughs> ให้กำลังใจเด็กมันนะเด็กมันตั้งใจคัดมานะให้กำลังใจเด็กมันไอ้พวกติ่งเนี่ยเวียกกระตอบมึงว่ะ <laughs> เจี๊ยบ สภาพ
Tidur dah
หยุดขำไม่ได้วงการทองแดงเข้าและออกยาก
ค่ะสวัสดีค่ะ คือตอนนี้อยู่ตลาดอะค่ะ
อ๋อก็น่าจะหลุดพูดทองแดงว่ะ
คือ ยังไม่สะดวกรับของค่ะ ถ้าเอาอย่างนี้กันถ้าพี่โทรมา
ฮะ
ถ้าพี่โทร ถ้าพี่โทรมา
ผมชอบนุ้ยภาษาภาคใต้ชอบมากใต้นี่เลิฟชอบเลยวิธีการพูดดองแดงคือแบบว่ามันได้แรงอก ไอโฟสอนมาคำนี้ เฉียบต่อเริ่มจืดนะเริ่มจืด
วันนี้จีมาสวยนะจ๊ะที่ใส่รองเท้าอู้ว้าวมากอุ้ยสะพรึงกระเป๋าค่ะอู้ชา
ว้าวมากค่ะวันนี้
ชาแนลจ้า
แนล หมุนหน่อยค่ะหนึ่งรอบอุ้ยชุดตะข่ายเลิศเป็นไหมพรม
อืม อืม อืม
สวยต่างหูเป็นอะไรคะ
ชวารอฟกี้
สวยจีขนตาเลิศมากขนตาของอะไรคะชูลาบุระ
ชุระบุระจ้า
ชูลาบุระหรืออะไรคะปากกินอุจจาระเลย <laughs> เอาดูข้อมือข้อมือเลิศของอะไรคะ
ไม่ รู้ได้ไหม
เลิศจีเลอร์
ที่รู้ได้ไหม
เชิดหน่อยอุ้ยตายคางลอกโดนผู้ชายเสยปลายคางมาแล้วหนึ่ง ตายคางลอกโดนผู้ชายเสยปลายคางมาแล้วหนึ่ง
ไอ้เหี้ยไหลสั่นเลย ไม่ได้เจตนาบูลลี่หรือว่าอะไรเลยนะครับคุณผู้ชมนะก็สนุกสนุกเนอะพี่เขาถ่ายมาเขาก็ต้องแบบสนุกสนุกอยู่แล้วอะ เฉียบอะต่อ อะไรอะเมื่อไฟดับที่หอชายมช.ทุกคนก็ละทิ้งความเป็นคน อะไรอะโย เฉียบมันก็ต้องมีปนๆบ้าง เขาหัวเราะ เขาหัวเราะอยู่เหรอ
حمودي ماله حمودي. اوي حمودي ماله.
มีจริงๆเนอะคนหัวเราะแบบแปลกๆอย่างเงี้ย
حمودي ماله حمودي.
อะไรวะเมื่อกี้ อะไรมึงเนี่ยโย part นี้มึงแปลกหลายคลิปเลยนะ เจี๊ยบโอ้ย อะไรไม่ดับก็ไปต่อ มอไซค์ เนี่ยผมเป็นคนอย่างเงี้ยแหละไม่ค่อยมีเหตุผลนะ ชอบตรงแม่งพยายามโยกรถอะไม่ดับก็ไปต่อ เฉียบ เฉียบอะเด้ มันคือความชำนาญครับครู
สว่าง อันนี้กำลังหั่นอะไรลูก
ซอย
ใบอะไร
ใบเตยครับ
อ๋อใบเตยเหรอ
ใบเตยเนาะ
ครับผม
skill มันได้นะ นี่ค่ะสมาชิก
มาดูความชำนาญกู
ทำไมท่ายำไม่ใช่ <laughs> ท่าซอยมันคุ้น <laughs> เฉียบต่อ ไอ้คนนี้เป็นนักมวยนี่ผมเคยเห็นผมเคยดูคลิปเขาต่อย ทำไมอ่ะ พี่เยี่ยวแปลกจังอ่ะมันเยี่ยวจริงๆเหรอพี่ <laughs> เฉียบจางนะจางนะจางจัดเลยนะ เอ้า เฮ้ย เชี่ยเชี่ยโคตรดุเลย เชี่ยใจกูหายแวบเลย เหตุการณ์สมมุตินะคุณผู้ชมนะไม่ได้มีการกระทำอะไรจริงๆ เหี้ยสะดุ้งเลยพี่ เฉียบ เฉียว
สิคะคุกเข่าแล้วกราบค่ะ
ฮะ
คุกเข่าสิคะคุกเข่าแล้วกราบแล้วให้พิซซ่าเราฟรีเดี๋ยวนี้
ฮะ
ไม่ได้ครับพี่
ไม่ได้เลยคะ
ผมเสียตังค์จ่ายมาครับ
ตกอเวจีปอยเปตแสนล้านภพแสนล้านชาติชั่วนิจนิรันดร์เดี๋ยวนี้ค่ะ
ฮะ ฮะ ฮะ
ผมไม่ได้พี่
ห้ามแตะตัวพระผู้เป็นเจ้านะคะ
ผมเสียเงินมาพี่
200,000 ล้านภพ200,000 ล้านชาติเดี๋ยวนี้ยืนนิ่งๆ
ฮะ
ขอพิซซ่าคืนนะครับ
คืนไม่ได้ค่ะ
ฮะ
ผมจ่ายตังค์มาครับพี่
หนูสงสารพวกหนูนะคะ
ไม่ได้ครับ
พยายามเข้านะคะ
ไม่
300,000 ล้านภพ 300,000 ล้านชาติในอรกนรกอเวจีปอยเปต
ฮะ
พี่ยังไม่จ่ายเงินให้ผมจะให้พิซซ่าไม่ได้ครับ
เดี๋ยวนี้ค่ะ 400,000 ล้านภพ 400,000 ล้านชาติในอเวจีปอยเปตเดี๋ยวนี้ค่ะช่วยตัวเองหน่อยสิคะเดินออกประตูไปค่ะ
ทำไมไม่จ่ายเงินให้เขาอ่ะ ฮะ
ครับ
ฮะ
760 บาทเสียไม่ได้หรือคะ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 
ไม่ได้ครับพี่ผมต้องจ่ายเงิน
500,000 ล้านภพ500,000 ล้านชาติในอเวจีปอยเปตเดี๋ยวนี้ค่ะเดี๋ยวนี้ค่ะเดี๋ยวนี้ค่ะ
ฮะ ฮะ ฮะเดี๋ยว นี่มันอะไรเนี่ย <laughs> เดี๋ยวอะไรอ่ะนี่คืออะไรอ่ะเขาเป็นอะไรอ่ะ
แสนล้านภพ200,000 ล้านชาติเดี๋ยวนี้ยืนนิ่งๆ
ขอพิซซ่าคืนนะครับ
คืนไม่ได้ค่ะ
อะไรของแม่งวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยว
จ่ายตังค์มาครับพี่
เดี๋ยว
หนูสงสารพวกหนูนะคะ
ไม่ได้ครับ
ฮะ
พยายามเข้านะคะ
ฮะ
ไม่
300,000 ล้านภพ 300,000 ล้านชาติในอรกนรกอเวจีปอยเปต
ฮะ ฮะ
พี่ยังไม่จ่ายเงินให้
เดี๋ยวนี้ค่ะ
นรกอเวจีปอยเป็ดปอยเป็ดนั่นบ่อนไม่ใช่เหรอ
ผมจะ
อะไรวะเนี่ยอะไร ดูแคปชั่นพี่เขาก่อนฝากเตือนภัยไรเดอร์ลูกค้าโอเคเจอ ไรเดอร์ระวังกันด้วยนะครับทำเป็นสแกนจ่ายเงินแล้วเดินหนีเข้าคอนโดดีที่ผมไหวตัวทันรีบเดินไปขวาง แล้วกูจะโดน300,000 ล้านปีไปด้วยป่ะ เป็นกำลังใจพี่ไรเดอร์ครับโอ้อะไรวะเนี่ยนี่ขออนุญาตไม่ได้ให้เฉียบนะแต่อะไรวะงง
I put my armor on, show you how strong I am.
เดี๋ยว แกร้องเพลงอะไรวะ
I put my armor on, I'll show you that I
ฮะ เย้
am. I'm unstoppable.
เพลงอะไรวะ เนื้อแม่งคุ้นนะแต่ทำนองแม่งไม่ได้เลย
I'm a poster with no brakes. I'm invincible.
ไอ้เหี้ยอยากได้พารา เจี๊ยบไอ้
Dua, tiga.
โอ้โห
Kok kakak diem aja? Dua, tiga. Kok kakak diem aja?
เอลซาลา สั่งเอลซ่าได้แม่สิตา ฉันเกิดพันนก เฉียบ เฉียบอะ ต่อ
Ladies and gentlemen, today's flight time is expected to be 1 hour and 35 minutes.
บน เครื่อง ส่งรูปให้ AirDrop ครับ AirDrop ใครที่เปิด
Kindly make sure that your hand baggage is stowed safely and has off the aisle on emergency exit.
อยู่ รูปอะไรอ่ะ
Please switch off your laptop and place it in your hand baggage. Ladies and gentlemen, today's flight time is expected to be 1 hour and 35 minutes. Kindly make sure that your hand baggage is stowed safely and has off the aisle on emergency exit. Please switch off your laptop and place it in your hand baggage. Ladies and gentlemen, today's flight time is
Goodbye. <laughs> ไว้ เฉียบ เฉียบ ไว้เฮ้ย
X มากเห็นไหมล่ะ
XL.
ใจร้ายจัง
X มากเห็นไหมล่ะ
XL.
ใจร้ายอ่ะ
X มากเห็นไหมล่ะ
XL.
X มากเห็นไหมล่ะ
ใจกูจะขาด เฉียบเฉียบ เฉียบอะโอ้ หนักหนักเลยหนักเลย อันนี้หนักเลย อะไรเวลาเครียดจากงานให้เปิดกล้องวงจรปิดเวลาสามีอยู่บ้านคนเดียวแล้วคุณจะเลิกฮะ คุณจะเลิกเครียด เขาเอาชุดเมียมาใส่เล่นเหรอ รอเขาชุดเมียมาใส่เล่น ทำไมอ่ะ กูไม่เคยเอาชุดเมียมาใส่เล่นไง ชอบ แล้วพี่เขาชอบมั้ยน่ะ เฮ้ยคุณเมียคุณภรรยาถ้าพี่เขาชอบเนี่ยเป็นเรื่องนะผมจะบอก เฉียบเฉียบเฉียบ เฉียบอะพี่ดูด้วยนะพี่เขาติดใจอะเป็นเรื่องเลยนะพี่ภรรยา
เก้าอี้มันบอกว่าไม่ไหวแล้วเพื่อน
อุ้ย
ก็
โอ้ย
เก้าอี้มึงมันบอกว่าไม่ไหวแล้วเพื่อนมึงเชื่อมันเถอะ
อุ้ย
มึงควรมันให้มันได้พักผ่อน
โอ้โห โอ้โหไอ้หนุ่ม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 พี่กำลังจะซื้อเก้าอี้ใหม่เพราะว่าเก้าอี้ผมแบบมันตรงนี้มันเริ่มแตกแล้วเพื่อนๆเห็นปะถ้าเองไม่รังเกียจนะเองมาบ้านพี่แล้วเองเอาตัวนี้ไปเลยพี่ให้
มันควรจะได้พักได้แล้วเว้ย
ถ้าแบบเองมีรถมานะจะให้พี่ไปส่งเนี่ยคือพี่ไม่มีปัญญาบ้านพี่ไม่มีกระบะแต่ถ้าเองสามารถมาเอาได้นะ คือ เองเอาไปใช้ได้นะโอ้โหมันไม่ไหวแล้วหนุ่มเอ้ยมึงเกษียณเนี่ยมันเถอะ มันไม่ไหวจริงเองเกษียณเถอะหนุ่มเอ้ย โอ้โห
เมื่อเจ้านั่งสมาธิเป็นครั้งแรก
ฮะ
เจ้าจะถูกลายล้อมไปด้วยอดีต
เดี๋ยว ใจเย็นนะพี่นะ พี่กับผมภาพเดียวกันเลย
อนาคตและก็ปัจจุบัน
เจอแล้ว เฉียบอะ อะไรอ่ะ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวโอ้โห เชื่อมันหิวอะไรขนาดนั้นอ่ะโอ้แล้วเด็กข้างหลังไม่ได้กินเลยโอ้โห โอ้โหโอ้โห เฉียบ โอเคครับ part นี้ก็มีเบาบ้างนะสลับกันไปนะขอแรงใจด้วยแล้วกันขอบคุณมากครับใครที่มีคลิปเราตลกอย่าเก็บไว้ดูคนเดียวฝากแชร์ต่อกันนะครับผมในแฟนเพจPRIMKUNGวันนี้ขอบคุณมากครับเจอกัน